สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับท่านผู้ชม เราซื้อเจ้าตัวนี้มาครับ พอดี คุณน้องเอาไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ประกอบอะไรงงมากครับ ไม่รู้จะเอาตรงไหนใส่ก่อนใส่หลังครับ ครั้งแรกผมก็เคยเป็นครับวันนี้ก็เราจะมาเทรนกันครับให้คุณน้องเขาประกอบและใส่ได้ โดยปกติแล้วเขาก็จะ พวกนี้เขาจะถอดเข้าถอดออกบ่อยครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าประกอบเสร็จแล้วก็จะ ได้ตัวไปไม่ใช่นะครับเพราะเราต้องหมั่นถอดหมั่นล้างนะครับท่านผู้ชมเพราะอย่างนั้นเราก็ต้อง มีการเทรนกันให้ทำให้เป็นนะครับเรามาดูกันก่อนเข้าเราประกอบอย่างไรครับ เจ้าดูตรงนี้ครับท่านผู้ชม เจ้าน็อตตัวนี้เขาให้มาอย่างไรนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาใส่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นตัวตั้งโซ่นะครับตั้งโซ่ถ้าแบบนี้มันผมว่าดู มันสายไปสายมาแบบนี้ได้ครับท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องเอามา แค่ตัวนี้มาใส่ครับ หาสปริง เบรก หาสปริงเบรกมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชมมาใส่ครับ สปริงเบรกมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมวัดดูก่อนอันไหนตัวไหนใส่ได้นะครับ ผมตัดแล้วนะครับตัดเป็นสองท่อน เอาที่ตัวสั้นๆนะครับตัวสั้นๆตัวสั้นๆมันจะมีแบบนี้ครับขดดีครับตัวนี้มันขดไม่ดีครับขดไม่ดีเราไม่ใช้ครับ เราจะใส่เข้าไปครับ หมุนนี่ตัวนี้ตัวตั้งน็อตตั้งโซ่ครับน็อตตั้งโซ่ เอาตัวที่เรียบๆนะครับใส่เข้าไปด้านใน เขาจะมีแหวนตรงนี้ครับนี่ครับบ่าตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็หา สปริงเสริมของเขาท่านผู้ชม แล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อไปตั้งเขาเรียกตั้งโซ่นะครับ ตั้งโซ่ตั้ง ใบโซ่ของ
ได้
เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วก็ เอานี้มาทำอะไรครับตัวนี้มีครับตัวนี้ ใส่เข้าไปครับ
อ๋อ
มันมีนะครับใส่เข้าไป
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก่อกั้นงงแต่
แล้วก็ ถอดตัวนี้ก่อนครับถอดตัวนี้ตัวนี้เก็บไว้ครับตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้เอาไว้ใช้กับลูกหมูครับท่านผู้ชมเก็บไว้ในนี่นะครับอย่าไปใส่ไว้ที่อื่นนะครับไว้ในกล่องเขาอันยังเดี๋ยวเราจะใช้มาหาลืมอีกครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เราก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าใส่ตรงไหน ตัวนี้ใส่ได้ไหม ลองดูก่อนครับผมลองดูก่อนไม่ได้ครับถอดออกหมดแล้วครับตัวนี้นะ สำหรับไว้ใส่สองตัวนี้ไว้ ตัวนี้ออก ตัวนี้น่าจะใส่น่าตัวนี้ใส่ตัวนี้มันมีปุ่มล็อก บ่าล็อกตรงนี้ครับนี่บ่าล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกไหมล็อกครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมลองขันกลับด้านเนาะ ได้ไหม ไม่ได้มันมีรู เอามาขันด้านนี้ ขันด้านนี้มันจะสนิทครับแผลมันจะสนิทเอา เสร็จแล้วเราก็ ล็อกเจ้าตัวนี้เข้าไปก่อนครับท่านผู้ชม ล็อกนะครับ ให้ตึงๆมือก็ได้นะครับคุณผู้ชม อ้าวพอ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบอะไรเอ่ย ประกอบตัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องเอา นี่อยู่ไว้อยู่ ไงดีอะ ตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ตัวนี้ครับเวลาเราใช้งานแบบนี้ครับ เอานี้นะครับปุ่มทั้งหมดอยู่ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมืออย่างนี้นะครับเราหันหน้าออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดตั้งเจ้าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมดูกันครับว่าสิริลักษณ์เขาเป็นอย่างไรนะครับ เจ้าตัวนี้น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ ผมว่าติดแผ่นนี้เข้าไปก่อนครับผมก็ติดครั้งแรกเหมือนกันครับ <coughs> เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าจะติดอย่างไรนะ อ๋อข้อนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับ <coughs> ขันตรงนี้ออกก่อนครับ ขันให้หลวมๆ นี่ผมติดตัวที่สองแล้วครับ เสร็จแล้วแล้วก็ขันใช้มือขันไปก่อนครับ ใช้มือขันไปก่อนเสร็จแล้วก็หาเจ้าตัวนี้ก็ได้นี่ครับ เขามีอะไรแบบนี้มาครับนี่ครับ ประคองให้ตรงๆครับ จะให้ดีมันไม่มีสีเมจิกนะครับเล็งสายตาก็ได้ครับถ้ามีสีเมจิกแต้มไว้ครับ นี่ก็ค่อยๆครับค่อยๆเข้า ขันให้แน่นไอ้ตัวนี้จะเลื่อนมันชอบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับ ขันเข้าพร้อมๆกันครับเล็งสายตานะครับท่านผู้ชม เล็งสายตา ค่อยๆทำครับท่านผู้ชม เราค่อยๆทำเราจะอย่าทำแรงครับตอน ถ้าเราอัดเข้าไปแรงกลัวเขาจะ โดยปกตินะครับท่านผู้ชมต้อง น็อตเนี่ยต้องใส่ เอาจาระบีทาด้วยนะครับ โดยปกติต้องทานะครับเรามีเปล่าครับ จระบีทาเข้าไปในเกลียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราสาธิตการประกอบเข้าไปก่อนนะครับ แต่เราวันหลังเราใส่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปในเกลียวเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นขี้เกลียวครับเพราะว่ามันจะขันลำบากครับเราใช้ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ วันหลังก็ใส่ก็ได้ครับวันนี้ประกอบว่าประกอบอย่างไรก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกให้คุณน้องใส่จระบีเข้าไปครับ เพราะไม่อย่างนั้นขี้เกลือล็อกครับลำบากขันไม่ได้ครับ ไอ้ตัวนี้เราไปสั่งซื้อใหม่อีกนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้มีจำหน่ายไหมครับทาง Lazada นะ ชุดนี้นะ ขันเข้าไป เวลาเขาได้เขาก็จะตึงมือครับ ขันไม่เข้า ประกอบแล้วเสร็จแล้ว ประกอบอย่างไร ประกอบเจ้าตัวนี้ น่าจะเจ้าตัวนี้แล้วครับนี่ดูครับ นี่นะครับใส่น็อตนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม จับนี้ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับจับตรงนี้เอา
ตัวยาว
เป็นว่าเราก็
ตัวสั้นครับ
ตัวสั้นครับ ใส่ด้านนี้เนาะด้านนี้อันนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าตรงตัวเจ้าตัวไหนด้านล่างด้านบน เดี๋ยวดูก่อนครับ อันไหนด้านบน เจ้าตัวนี้ด้านบน
หัว
ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ด้านล่างได้ไหม ไม่ใช่ครับด้านบนเขาด้านงอแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ด้านบนจะจับแล้ว
ไว้จับครับ แล้วก็ นี่ครับ ให้ดีจิ้มมาเลยก็ได้ครับตอนนี้นะ เอาเป็นว่าใส่เข้าไปเอา นี่ครับจระบีนะครับ เนี่ยจิ้มเข้าไปนิดหน่อยครับนี่ครับ ต้องรู้นี่ การขี้เกลือครับ นี่ ต้องเยอะครับเล็กน้อยพอครับ นี่ครับ นี่อย่างนี้ครับการขี้เกลือ เราขันเข้าไปครับให้ จระบีเขาไปอัดในเกลียวครับ เสร็จแล้วก็ถอนออกมา ไปเราประกอบครับเจ้าตัวโค้งๆไว้ด้านบนครับ มันเหมือนตัวกับตัวเหมือนตัวซีภาษาอังกฤษนะครับ ผมมองไม่เห็นแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ขันยากหน่อยครับนี่ <laughs> ผมว่านะ ใช้เวลาหน่อยครับใช้เวลาหน่อย เพราะมันโค้งครับมันโค้ง ใช้มือไปด้วยครับ ใช้มือขันเข้าไป นะเจ้าตัวนี้น่าจะมีแหวนนะครับนี่ครับ น่ามีแหวนครับท่านผู้ชมมีแหวนมีครับใส่แหวนเข้าไปผมลืมไหมครับ
แหวนเอาใส่ทั้งหน้านะก็
เดี๋ยวก่อนนะ
ใส่ก็
ใช่
ที่แหวนเอาใส่ตัวนี้ครับเดี๋ยว
เราใช้ตัวนี้ช่วยครับท่านผู้ชมเพราะของเขามันขันไม่สนุกมือครับ
<laughs>
ตัวอย่างนี้มัน ช้าครับ ต้องท่านผู้ชมมีอย่างนี้ก็สบายครับขันเข้าไป นี่ครับมันเต็มที่ครับ อ๋อตัวนี้มีแหวนน่าจะมีแหวนนะ
หรือว่าตัวหน้าแหวนนะครับตัวนี้ก็
เดี๋ยวแหวนใส่อะไรบ้างนะ ตัวนี้ใส่ไหมแหวนมีไหม
ตัวนี้บ่มีแหวน
น่าจะไม่ใช่ เอานั่นใส่มา น่าจะแหวนตัวนี้ครับท่านผู้ชมมันเป็นพลาสติกเนาะ ถุงก็ไม่ดี อันไหนขันออกขันเข้าวะ ปื๊ดเข้าออกออกออก
แหวนน่าจะตัวนี้
เจ้าตัวนี้ใช่แหวนไหม
ตัวนั้นจะบ่มี
ไม่น่าใส่นะครับท่านผู้ชม
โอ้บ่ใส่
เจ้าตัวนี้เหรอเจ้าตัวนี้สองตัวแหวนขาดไปตัวครับ ไม่ว่ากันเอาขันไปก่อน เจ้าตัวแหวนนี่ต้องใส่นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ <laughs> ไม่มี ขันเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวหาแหวนอื่นมาใส่ก็ได้ครับท่านผู้ชมถือว่าเราประกอบให้เขาถูกต้องซะก่อนนะครับ ถ้าแหวนขาดเกินไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราหาที่อื่นมาใส่เอา ตัวนี้ก็ ประกอบให้พอว่าให้พอรู้เรื่องว่า ตรงไหนอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองครับ เอาเป็นว่าทีนี้ก็ มาดูเรื่องเจ้า เรื่อง บาร์ครับบาร์ นี่ครับบาร์นี่ บาร์มันต้องใส่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ได้ดูตัวหนังสือด้วยนะครับเอาตัวหนังสือนี่กลับนี่ครับให้อย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือก็ให้มัน อ่านออก <laughs> เอานี่ก็เป็น เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น
โซ่
โซ่โอ้โหโซ่ โอ้โซ่มาดีครับเขาเรียกว่าโซ่มาดีดูกันนะ โซ่ใบเลื่อย โอ้สีสวยครับท่านผู้ชม
สีทองเลยเนาะ
โอ้โหย้อมมาสวยมากครับย้อมมาสวยเดี๋ยวผม ค่อยๆบิดครับมันเป็นอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับมัน นี่มันจะบาดมือเอานะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับว่า ท่านผู้ชมเอาอย่างนี้นะครับ เอาฟันมาออกมาอยู่ด้านหลังเรานะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราสีผิดมันจะตัดไม่เข้าครับ เอาอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่บาร์ เอาไกลๆหน่อยเนาะมันใกล้เกิน <laughs> เอาใกล้เกิน เอา แล้วก็ใส่ บาร์เข้าไป อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมใส่ด้านนอกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ประกบ ประคองเข้ามาประคองเขาเข้ามา ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ มาหาปุ่ม ก่อนนะครับท่านผู้ชม มาหาปุ่มเจ้าตัว ตั้งโซ่ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ต้อง เดี๋ยวก่อนนะผมหาดูก่อน รูตั้งโซ่ เกือบได้แล้วครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาขัน ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่า ขันแบบนี้ครับ ให้มันหลวมๆก่อนครับท่านผู้ชม ให้มันหลวมๆเสร็จแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยตั้งเอาครับ นะครับ เดี๋ยวให้หลวมครับเพื่อให้เข้ารูน็อตตรงนี้น็อตยึดบาร์ตรงนี้นะครับนี่เรียกตั้งโซ่ มือประคองไว้นะท่านผู้ชม มือประคองไว้เสร็จแล้วก็ จากน็อตตัวนี้ก็ต้องจิ้มนะครับจิ้มเอาจิ้มนะครับให้คุณน้องช่วยจิ้มหน่อยครับ เพราะว่าด้านในมันไม่มี จระบีครับ จิ้มให้ไปก่อนครับให้มันจระบีติดก่อนนะครับ ติดแล้วเราค่อยถอดออก
สวยมาก
หมุนดีครับ เกลียวดีครับเกลียวดี เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ เจ้าตัวนี้ก็ประกอบแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตกละนี่ครับ เอาด้านแหว่งๆนี่นะครับมันอยู่ด้านนี้นะ นี่นะครับอันนี้มันจะขี้ที่เริ่มออกด้านล่างนี่ครับ เสร็จแล้วมือประกบตัวนี้ไว้ครับกดนี้ไว้หน่อยครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ เดี๋ยวก่อนผมก็หลงลืมแล้วนี่ อ๋อใส่ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ ถ้าทำคนเดียวมือกดนี้ไว้นะครับอ่ะ สมมติว่าเราทำคนเดียวเนาะ เราไม่มีผู้ช่วยนะครับเราใส่ตัวในเข้าไปก็ได้นะ หรือจะตัวนอกสะดวกดี สมมุติเราทำคนเดียวนะครับมือประคองไว้ ไอ้เจ้าตัวสูงๆนี่ใส่เข้าไปครับ ตัวเตี้ยนั้นใช้ไม่ได้ครับ ที่เขาแถมให้มานะครับ
อืม
ขันเจ้าตัวข้างนอกก่อนนะครับให้ประคองก่อนให้เขาเข้ารูก่อนครับ
ก็ต้องโซ่ก่อน
กดไว้ครับ
โซ่ตั้งทีหลังก็
เริ่มเข้าแล้วครับเดี๋ยวโซ่ตั้งทีหลังครับ เราขันไม่ต้องแน่นนะครับท่านผู้ชมให้เขาประคองไว้อยู่ เท่านั้นแหละครับ เจ้าแหวนนั้นไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเรามาไล่ใส่ทีหลัง ผมไม่น่าใส่ตัวนี้ไม่น่าใส่นะครับเพราะมันมีเหล็กแผ่นตรงนี้ ใส่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแหวนนะ เดี๋ยวแหวนเราก็เก็บไว้ถ้ามัน จะใช้อย่างอื่นครับ ตอนนี้เราก็ประกอบให้เขาเข้ารูปร่างได้ก่อน ตอนนี้เขาเข้ารูปร่างได้แล้วนะครับ
เอาแหวนคือใส่ตัวปุ่นเนาะนั่นมันมีเล็กแล้วเนาะ
แหวนน่าจะใส่ตัวนี้ครับท่านผู้ชม
อืมใช่ใช่
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราขันออกได้ครับ ตอนนี้เราจะตั้งโซ่ครับท่านผู้ชม ตั้งโซ่อย่างไรนะครับ เอามานี่ เจ้าตัวนี้ตั้งโซ่ <laughs> ไม่ค่อยผ่านนะ <laughs> ไม่ต้องไม่ได้มันหมุนยาก
มันคู่
เอาหมุนอย่างนี้ครับตัวนี้นะ หมุนตัวนี้แหละ หมุนเข้าไปครับ
อืม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม หมุนเข้าไปแล้วก็ ลองดูครับ ลองจับดูนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เริ่มตึงนิดน้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองโยกก่อนนะ อะไรแน่นนักหนา ผมไม่มีอะไรมาลองมือเอานี้เลยครับลองชักดูไม่ใช่มันจะเข้ามือผม <laughs> ได้แล้วครับ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะ ตึงแบบนี้แล้วครับให้เนี่ยหย่อนนิดหน่อยเนี่ยนะ ไม่ถึงกับตึงเยอะนะ เดี๋ยวเราไปลองตัดไม้ดูแล้วก็ค่อยมาตั้งตรงนี้เอานะเวลาตั้งก็ คลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ สองตัวนี้นะครับคลายน็อตก่อนตอนนี้เราจะล็อกแล้วนะครับ พอเราตั้งได้แล้วเราล็อกแล้วครับให้เขายานนิดหน่อยนะครับไม่ต้องตึง เอาเป็นว่าขันเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราล็อกจริงๆแล้วครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ต้องหาหกเหลี่ยมแบบยาวๆนี้มาใส่นะมาทำงานนะครับ เบอร์เหรอครับไม่รู้ครับผมจำเบอร์ไม่ได้ครับ ต้องท่านผู้ชมก็ซื้อน็อตไปซื้ออย่างนี้มาก็เอาน็อตไปล่อๆดูครับ ก้นน็อตนะครับ ไปเทียบดู นี่อย่างนี้มันขันได้เต็มที่ครับ ตรงนี้ซ้ำอีกทีครับยาวๆหน่อยอึ๊บนี่ครับ
ตัวนี้ถ้าจะใส่หันนะเนาะ เอาหันมีเล็กท้องละเนาะ
อึ๊บ อึ๊บอ้าวพอ
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
อืม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูหน้าดูตาก่อน ไม่ได้อย่าดึงครับมันจะเล่นมือเรา
อืม
<laughs> อึ๊บนี่ได้ละได้ละ เอาละได้ละ ทีนี้เราท่านผู้ชมก็ลอง เอาน้ำมันหยอดตรงนี้ดูครับ ลองใส่ได้ครับ ผมลองใส่ได้บางตัวก็ดีบางตัวก็ ไม่ดีนะครับของผมบางครั้งก็ดีบ้างไม่ดีบ้างน้ำมันจะลงหรือเปล่า ลองใส่ตัวนี้ดูนะครับ ถ้าไม่พอใจก็ หากระปุกมาหยอด นะครับ ตัดไปสักเล็กน้อยก็หยอดหยอดนะครับเพราะว่า จะทำให้ข้อพวกนี้ จะไหลตอนนี้มันไม่มีน้ำมันมันหนืดเพราะว่า ไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงพวกข้อโซ่ครับมันเลยผม เวลาผมชักไปชักมามันไม่ค่อยไหลครับมันแข็ง แล้วตอนนี้เราก็ เจ้าอะแดปเตอร์เหรอครับ อันนี้ชาร์จแบตมาแล้วนะครับแบตมาแล้วเดี๋ยวต้องเขียนเบอร์ไว้นะท่านผู้ชม เบอร์1เบอร์2เดี๋ยวผมหาสีเมจิกมาเขียนไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนี่ เมจิกแบบนี้ก็ได้แล้วครับ เขียนไปเลข1นะครับท่านผู้ชม นี่เขียนไปเลข1นะครับ แล้วก็ อีกตัวก็เลข2นะครับมี2ก้อนนะครับท่านผู้ชม เวลาเราใช้ก็ ใช้เบอร์1ก่อนนะครับ ใช้เบอร์1ก่อนครับ
เดี๋ยวกันเนาะเขียน
ใช้เบอร์1ก่อนให้หมดแล้วก็ เบอร์1นี่นะครับ ถึงจะไปใช้เบอร์2นะครับท่านผู้ชม ต้องบอกกันว่าเวลา แบตเตอรี่หมดแล้วเขายังมีความร้อนอยู่นะครับสะสมอยู่ อย่าเพิ่งเอาแบตเตอรี่ไป ชาร์จนะครับรอให้แบตเตอรี่มันเย็นสนิทก่อนนะครับถึงจะเอาไปชาร์จได้นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ร้อนๆอยู่นี่ ถ้าเราเอาไปชาร์จ ไฟ220โวลต์เข้าไปนี่ แบตเตอรี่เขาจะเสียไวนะครับท่านผู้ชม ต้องรอให้เย็นนะครับ ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม เรื่องแบตเตอรี่นะครับมาคุยกันฟังหน่อยอย่าไปชาร์จแบตเตอรี่ตอนแบตเตอรี่ร้อนไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เขาเย็นๆตอนก่อนที่เราใช้งานแล้วนะครับแบตเตอรี่เขาจะร้อนมากครับ เสร็จแล้วมาทิ้งไว้แล้วก็ถึงจะ เขาเย็นแล้วถึงเราจะไปชาร์จเอาไฟ220โวลต์เข้าไปนะครับ เอาเป็นว่า มีท่านผู้ชมสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เราเอาจะทดลองครับเอาแบตเตอรี่นี่ก่อนครับ แบตเตอรี่นะ ใส่เข้าไปยังไงนะครับ นี่มันด้านนี้จับนี้นะครับ แบตเตอรี่มันต้องถอยเข้าด้านนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถอยเข้าไปแบบนี้แล้วก็ ดึงอย่างนี้นะครับมันก็เข้าแล้วนะครับแต่เวลาออกเราดึงไม่ได้นะเวลาออกเราก็กดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะกดตรงแดงๆเนี่ยนะ กดแดงๆแล้วก็ ดันเจ้าตัวนี้เข้าไปด้านนอกนี่ด้านนี้นะครับออกไปด้านหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม เวลาเข้าก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ดึงมาอย่างนี้ก็เข้าแล้วนะแต่ตอนออกก็ต้อง กดอย่างนี้นะครับกดลงนะครับ ดึงออกนะครับอย่างนี้ง่ายนะครับ ต่อไปเราไปดู เรามาเช็ค แต่ตัวนี้ สมัยก่อนผมทำไม่เป็นนะครับผมไม่รู้เรื่อง แต่ผมตอนนี้รู้เรื่องนะครับกดตัวนี้มันจะ กดตัวนี้ยังไม่รู้เรื่องนะครับต้องมากดนี้ซ้ำนะครับกดสวิตช์นี่นะครับซ้ำนี่นะ กดปั๊บไฟจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ไฟขึ้นพอเรากดดูครับกดดู กดดูมันจะดับกดดู กดดู นี่ครับกด2-3 ครั้งเสร็จแล้วมันจะ มีไฟขึ้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้แดงๆนี่มันมีประโยชน์เลยครับมันมีเกียร์นะครับท่านผู้ชม เอานะผมจะกดดูนะว่ามีเกียร์หรือเปล่านะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ3เกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังเอาครับ แล้วแต่จะเลือกเอานะครับ แต่ผมว่าเกียร์หนึ่งก็ใช้ได้แหละครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกียร์มัน1เบอร์2เบอร์3นี่มันจะเปลืองแบตเตอรี่ครับ แต่ถ้าเราใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ค่อยตัดแล้วก็นวดไปช้าๆอย่างนี้ ผมว่าดีกว่าครับ ผมลองใช้ดูครับ เกียร์หนึ่งจะดีกว่าครับเพราะค่อยๆนวดแล้วก็ เข้า โซ่มันจะเข้าไม่ได้ไม่ดีแล้วก็
เหล็กมาขึ้นไง
มันจะขึ้นอยู่มันมี3เกียร์นะครับ ระบบมันนะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกใช้เกียร์หนึ่งครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันจะร้อนช้า ถ้าเราใช้เกียร์สูงๆ2 3นี่แบตเตอรี่ร้อนเร็ว ตัวนี้ร้อนเร็ว เสร็จแล้วด้านในเขาจะมี ระบบตัดไฟครับ ไม่ให้เขาทำงานนะครับ รอจนกว่าเขาจะเย็นลงสักนิดหน่อย เขาถึง มอเตอร์เขาถึงจะทำงานนะครับท่านผู้ชมที่ใช้ไปแล้วเครื่องดับเครื่องดับเป็นบางช่วงเป็นช่วงเป็นจังหวะทำให้เราเกิดความรำคาญนะแสดงว่า มอเตอร์ร้อนแบตเตอรี่ร้อน เขาจะตัด มีวงจรตัดไม่ให้ มอเตอร์ไหม้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราใช้ไปหยุดไปไม่เป็นไรครับ แต่ผมว่าขอเล่นเกียร์หนึ่งดีกว่าครับที่ผมลองใช้ดูนะครับ มันก็เข้าอยู่นะครับ
เหล็กบอกอยู่ฮะกะที่มันมีเหล็กบอกอ่ะ
มันไม่มีเลขบอกนะครับคุณน้องถาม แต่เราฟังเสียงเอาครับท่านผู้ชม
เออ
ฟังเสียงมันจะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ผมกดลงก่อนนะ ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บไฟจะขึ้นนะ กดก็ให้กดให้มันกระตุกหน่อยนะ อย่างเงี้ยนิดหน่อยนะครับ ไฟมันจะขึ้นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ กดดู นี่นะครับ เลขหนึ่งตัวนี้เลยนะ นี่คือเกียร์หนึ่งนะครับ ครับกดไป นี่คือเกียร์สองนะครับ
อ๋อ
ดอกนั้นนี่ในสองแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าเลขนี้คือเกียร์สามนะครับ มันมีอยู่3ขีดนะท่านผู้ชม ขีดหนึ่งขีดเกียร์สอง ถ้ามันไฟมันขึ้นขีดหนึ่ง
อ๋อ
ขีดตัวนี้มาอยู่เกียร์สามนั่นอยู่เรากดลงเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่ตรงไหนมาดูตรงนี้ครับ ขีดแรกคือเกียร์หนึ่งขีดสองคือเกียร์สองขีดสามคือเกียร์สามนะครับไม่มีอยู่3ขีด3ขีดที่อยู่ด้านหน้าที่ปุ่มที่เรา สีแดงๆนี่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นการที่มันเป็นขีดเยอะๆนี่ตัวนี้มัน ไฟแบตเตอรี่ว่าเต็มไม่เต็มนะครับ เจ้าที่อยู่สุดมือเนี่ยสุดตรงนี้เรานะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นไปปุ่มนี้คือปุ่มตรงสีแดงนี่คือปิดเกียร์นะครับ แต่ผมเรียกเล่นเกียร์หนึ่งนะครับเพราะว่าค่อยๆนวดไป นี่ครับเกียร์หนึ่งแบบนี้นะครับเลขหนึ่งขึ้นอย่างนี้มันก็จะนวดไปเรื่อยๆทำให้แบตเตอรี่ไม่ร้อนแล้วก็ มอเตอร์ไม่ร้อน พอผมได้มาใหม่ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมก็กดไปเลยนะครับ แต่ทีหลังผมมาดูเอ๊ะความหมายแปลว่าอะไรนะครับ ผมไปเร่งเอาเกียร์สามนี่แบตเตอรี่ร้อนแล้วก็ แบตหมดเร็วแล้วงานไม่เสร็จนะครับวันนั้นผมไปทำทีนะครับ ครั้งหลังๆนี่ผมเอาเกียร์หนึ่งผมก็ค่อยนวด ไม้ประมาณ เป็นกองเลยครับ <laughs> เป็นกองนะอยู่ได้ครับแบตเตอรี่ก้อนเดียวนี่อัดอยู่ครับแต่เราใจเย็นๆนะค่อยตัดไปตัดไปไม่ให้แบตเตอรี่ร้อนนะครับ แต่ผมว่าถ้าเราทำงานแล้วดูหนาเนี่ยผมว่าเข้าท่านะครับภาคเหนือนะครับ อากาศหนาวๆนี่ผมว่าน่าจะอึดอยู่นะทำงานนะครับ เพราะอากาศหนาวมันระบายความร้อนได้ดีนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าไปทำงานกับที่ร้อนๆเนี่ยอากาศร้อนๆผมว่า เขาจะตัดไวนะครับ วงจรตัดไว เอาเป็นว่าคงจะมีเท่านี้แล้วนะครับ คงแน่นหนาแล้วเนาะ แน่นดีครับแน่นดี แต่เจ้าตัวนี้ก็ ตัดไปก็ขยันทำความสะอาดบ้างนะครับท่านผู้ชม แกะตรงนี้แกะบ่อยๆครับ แกะแล้วก็จะเกิดแล้วก็จะประกอบได้เก่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมเอาละครับคลิปนี้คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับการประกอบใบเลื่อยโซ่นะครับ ท่านผู้ชมที่สงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้แล้วครับ บ๊ายบายครับ